เก่งมากค่ะ มาอัปเดตอาการพี่บูกันนะคะ หลังจากที่เขาไปผ่าตัดเพดานอ่อนมา ตอนนี้อาการน้องดีขึ้นเยอะมาก ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ไม่มีเสียงหายใจแรงแล้ว แล้วก็ตอนกลางคืนคือนอนไม่กรนแล้ว เขาก็รู้สึกสบายตัวขึ้นในการหายใจ พันธุ์นี้จะรู้ว่าเวลาเลี้ยงเขาแล้วอ่ะ เขาจะหายใจทั้งปากกับจมูกช่วยกันใช่ป่ะ แต่ตอนนี้คือแบบเขาหายใจทางจมูกได้เองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะ คือเงียบมากเห็นปะ ก็นั่นแหละ คิดว่าน่าจะเป็นผลดีต่อน้องพันธุ์นี้นะคะ ในการผ่าตัดเพดานอ่อน แล้วก็ตัดปีกจมูกของเขาเนาะ จะได้ยืดชีวิตเขาไปอีกยาวๆ ถ้าเกิดสมมติเขาเหนื่อยมากร้อนมากอะไรแบบเนี้ย เขาจะกลายเป็น heat stroke ได้นะ ก็เลยแบบกลัวเขาเป็นนะ ต่อไปก็คือการทำหมันนะคะ โอเคไหม ไม่อยากทำมาดิ แต่หนูต้องทำนะลูก กันหนูป่วยตอนแก่นะคะ โอเคนะ โอ้ย